สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อปลูกมันนำกันเด้อพี่น้อง หลังจากมาแต่งุ้มหอยเปียกเปียเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังบ่ได้เมื่อยังสิปลูกมันก่อน ซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย น้องต้านเป็นตากล้องให้แม่น้องแก้มบุ๋ม พี่น้องจ๋า ตอนงมหอยนะคะบ่มีตากล้องเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ถ่าย โตเท่งเลิกบ่ฮามแบบนี้บ่
เออมันตื่นพวกเออทำนั่นแหละเพราะมันอยู่
เลิกไปเนาะ
เป็นหยังดอก
เดี๋ยวเหยียบคู่มันติเลยโอ้ย เผาด่างเหิมซื่อๆได้เนี่ย เป่าแต่มือกล้องพี่น้องเอ้ย เผาด่างเหิมไปจักเตอะไปซะ โอ้แมงอีแมงกะจันเวลาไปติดอะบ่ได้มีได้ งุ้งวะมื้อนี้ ไปติดกับน้อง น้องอ้วนเนาะ ป่าอ้วนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องกับลานนั่นแหละเนาะไปนำกันบอกพ่อเธอได้อยากเมื่อเลยหิวน้ำหิวใน โอ้ยกระโพดกระโพ หิวน้ำเพราะว่า เลยจักจั่นก็บ่ได้ก็เลยแม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยเห็นเขาเจ้างมหอยเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยลงงมหอยพี่น้องเลย ต้องลำหูลำตามันเนาะเหยียบลง ต้องตาดลำหูลำตามเนี่ยบ่
น้ำแล้วสองส่วนไปเฮีย
บ่
ชัวเวน
แล้วซองสวนเลยเนาะเออลืมลืมสวนแม่ใหญ่จื้นสวนเออสวนป่าสนี
นี่จืดมีบ่
สวนแม่ใหญ่จื้นบ่มี
<laughs>
สวนลูกสาวกับสำกับห้องลูกแล้ว สวนแม่ใหญ่
อืม
เสียงหยัง
จังดิ
ว้ายจัดการแมงอีตัวนี้ก่อนนะ มาห้องอินอิน แต่มันบ่ติดนะพี่น้องก็ต้องซีทีทีในตัวลำมันทีละเนาะ ของข้าเจ้าน่ะงามมาเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มนะคะกระปุก มือกล้องก็เงียบเงียบสิล่ำสิร้องกับบ่ล่ำ พี่น้องเอ้ย ร้องเพลงบ่เป็นบ่น้องตา เพลงหลงหักเมียเขา
บ่
นะ ท่านเว้าก็ย่านคนได้ยิน จำต้องคืนกินนะพี่น้อง แต่ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเด้ออารมณ์ดีจังน้อย ปฏิจักจันก็บ่ได้ก็เลยได้หอยมาพี่น้องเลย พอน้องแก้มบุ๋มกับงวยงวย อันนี้นะพอพอแก้มบุ๋มเอ้ย อันนี้นะป่าเฮ็ดพอนางได้นี่ เจ้าไทยบ่แล้วนี่ ปีนี้บ่ได้กินเฮ็ดพอนางดอกพี่น้องเอ้ยพอน้องแก้มบุ๋มไทยบ่แล้ว ตอนได้คู่ใหญ่เพิ่นพังในนี่บ่หาม เพิ่นเฮ็ดเยอะ
มันก็แนมมึงแล้วครู อันเดียว
อันเดียวบ่เด้ง เฮาอยากได้ลายพี่น้องเฮาสิพัง อยากได้ลายนั่นแหละ ต้องกลืนกิน เขาปัดยามคิดฮอด อยู่ในใจ เจ้าซื่อๆก็ได้ ดอก แต่ก็เสีย กัน ถ้าหากวันใดผัว เจ้าเปลี่ยนใจมาหาแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ก็เรียนว่าหัวพี่น้อง ลองไปตามเพลงบ้าอย่างแบบพี่น้องเลยถือสักถือซาเด้อ อื่นก็คือสิแล้วเนาะสวนนี้เนาะ
บ่แล้วดอก
สวนบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยสวนน้อยๆ น้องต้านว่าบ่แล้วดอกน้องต้านสินอนอยู่บ่เนาะ โพดโพดได้น้องต้านอยากให้กักโตอยู่เฮิงนะค่ะบ่แล้ว บ่แล้วเจ้าก็บ่ได้เมื่อง่ายเด้อเจ้าก็ซิเลยวิเด้อ โทรบ่แล้วซำได้นี่นะ สิเมื่อปลาแม่น้องแคมบุมแล้วพี่น้องเอ้ย ตาย เหลือแต่เฮานี่แล้วยังบ่แล้วเนาะ ป้าสุนีก็แล้วแล้ว เพิ่นก็อยากมาซอยอยู่หากบอกให้เพิ่นมานะพี่น้อง ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนห้องเพิ่นก็หากันแล้ว แม่น้องแก้มบุ๋มกับบ่ได้คอยไปซอยเพิ่นปานใด เอามาพี่เอามาพี่ เอาลงหันก็ได้ เดี๋ยวไปแบกมาให้ใหม่เนี่ย เออเออมาเอา พี่น้องตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องเองเนาะให้น้องตาลเปาลำมันพี่น้อง น้องตาลเปาลำมันมายายไปหลาไป มันสิได้เพราะเท่าไรตัว เต็งกับโตสิได้ย่างเมื่อบ่นี่ ย่างก็ได้สองคนเฮา
เนี่ยตัวนี้
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มยังปลูกอยู่บ่ทอยเนาะค่ำเลย สิเมื่อแล้วแหละพี่น้อง น้องก็สิได้เมื่อแล้ว มื้ออื่นก็สิมาต่อใหม่ ตาเวนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย คันมันฮอดนี่นะครึ่งเนาะตึกเนาะ ครึ่งพี่น้องฮอดนี่นะครึ่ง เพราะว่าเฮาพันลำมันตอนเช้านะพันลำมันพี่น้อง
อืม
แต่ตอนค่ำเนาะปลูกเอาตอนค่ำเนาะ ก็ได้ซันนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ได้หลายเติบ สมบักคนบ่หลายเนาะสามคน กับน้องตาล น้ำก้นกับน้องตาลอะไรพี่น้อง โอ้ยสิมาอีกบ่ปีนี้เนาะพอยายจอยกับปลูกลาย
จากทางไหนเด้อบัด
ทางใดสิทางใดทางอยากเนาะตึก ต้องมาได้เฮ้ยทางใดทางใดก็ได้ ว่าสั้นว่าสี่ได้
มีส มีส่วนแบ่งก็มาแหล้ว
เออแบ่ง ยังสิบ่แบ่งแบ่งกับ มีแต่แก่ซื่อๆบ่ไว้ ต้องมากลนมายังซอยกันคือเก่าเลย มาโลด น้องตาเอ้ย พอได้เงินใส่เนาะ จักสิได้เท่าไรแม่ก็อย่ามันเห็ดปานนี้แหละพี่น้องเอ้ยพระเจ้าพาปลูกกับปลูก เห็ดทุกอย่างเลย มีแนวเห็ดบ่ได้เฮาก็เห็ดบ่ได้เฮาก็บ่เห็ด แนวเห็ดได้คือแนวนี้เฮาก็เห็ดเอาพี่น้อง ว่าอย่างเนาะ พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิลำลาพาจากเลยพี่น้องไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อสบายดี